สวัสดีครับ ผมนายวิริยพร ธรรมเนียม รหัสนักศึกษา หกหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ห้าเก้า หมู่เรียน หกสิบเอ็ดทับยี่สิบเจ็ด ครับ จะมาพูดเรื่อง Augmented sixth chord นะครับ Augmented sixth chord นะครับ เป็นคอร์ดประเภทคอร์ดนอกคีย์นะครับ มีไว้ส่งเข้าคอร์ดที่ ห้า ในคีย์หลักนะครับ คอร์ด Augmented six มีอยู่ด้วยกัน สาม คอร์ด หนึ่ง คอร์ดแบบอิตาลีนะครับ สอง คอร์ดแบบฝรั่งเศส สาม คอร์ดแบบเยอรมันนะครับ วิธีการหาคอร์ด Augmented six นะครับ หลักการคิดนะครับ คอร์ดที่ สี่ ในคีย์นั้นๆนะครับ เพิ่มตัวที่ หนึ่ง แล้วก็ลดตัวที่ สาม นะครับ แล้วก็พลิกกลับ หนึ่ง ครั้ง ส่วนถ้าเป็นคีย์ minor ให้เพิ่มแค่ หนึ่ง อย่างเดียวนะครับ เพราะตัวที่ สาม มันลดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เมื่อเราได้ triad ของคอร์ดที่ สี่ มา แล้วก็พลิกกลับเรียบร้อยนะครับ จะมาเพิ่มตัว aug six นะครับ ก็คืออิตาลีเพิ่มตัวที่ หนึ่ง ในคีย์เข้าไปนะครับ แล้วก็ฝรั่งเศสเพิ่มตัวที่ สอง ในคีย์เข้าไปนะครับ เยอรมันเพิ่มโน้ตตัวที่แฟลตสามในคีย์เข้าไปนะครับ ส่วนคีย์ minor ให้เพิ่ม สาม ปกติเข้าไปนะครับ เราจะมาหาคอร์ด Augmented six แบบอิตาลีกันก่อนนะครับ ผมจะแบ่งไว้เป็นทาง major แล้วก็ทาง minor นะครับ ทาง major ผมยกตัวอย่างเป็นคีย์ C นะครับ คีย์ C ไปหาคอร์ดที่ สี่ นะครับ ก็คือคอร์ด F นะครับ แต่ก็คือ F A C นะครับ หลักการก็คือเพิ่ม หนึ่ง ลด สาม ใช่ไหมครับ ก็คือจะได้ F sharp A flat แล้วก็ C นะครับ พลิกกลับ หนึ่ง ครั้งนะครับ จะได้ A flat C F sharp นะครับ แล้วก็อิตาลีเพิ่มโน้ตตัวที่ หนึ่ง ในคีย์นะครับ ก็คือตัว C เข้าไปนะครับ จะได้ A flat C F sharp C นะครับ ทาง minor นะครับ ผมยกตัวอย่างเป็นคีย์ C minor นะครับ C minor ไปหาคอร์ดที่ สี่ ก็คือ F minor นะครับ F minor จะได้ F A flat C นะครับ หลักการก็คือเพิ่มแค่ หนึ่ง อย่างเดียวนะครับ ก็คือ F sharp A flat C นะครับ แล้วก็พลิกกลับนะครับ จะได้ A flat C F sharp นะครับ แล้วก็เพิ่มโน้ตตัวที่ หนึ่ง ในคีย์เข้าไปนะครับ ก็คือ A flat C F sharp C นะครับ ต่อไปนะครับ มาหาคอร์ดแบบฝรั่งเศสกันบ้างนะครับ เหมือนเดิมครับ จะแบ่งไว้เป็นทาง major และทาง minor นะครับ ยกตัวอย่างคีย์ C เหมือนเดิมนะครับ ก็ C ไปหาคอร์ดที่ สี่ ได้คอร์ด F นะครับ ก็คือ F A C เหมือนเดิมครับ เพิ่ม หนึ่ง ลด สาม นะครับ ก็คือได้ F sharp A flat C นะครับ พลิกกลับ หนึ่ง ครั้งเป็น A flat C F sharp นะครับ ฝรั่งเศสนะครับ เพิ่มโน้ตตัวที่ สอง ในคีย์นะครับ ก็คือตัว D นะครับ เข้าไป จะได้ A flat C F sharp D นะครับ ทาง minor นะครับ ผมก็ยกตัวอย่างเป็นคีย์ C minor นะครับ ไปหาคอร์ดที่ สี่ ก็คือ F minor นะครับ จะได้ F A flat C นะครับ หลักการก็คือเพิ่มหนึ่งนะครับ จะได้ F sharp A flat C นะครับ พลิกกลับหนึ่งครั้งเป็น A flat C F sharp นะครับ แล้วก็เพิ่มโน้ตตัวที่สองในคีย์เข้าไปนะครับ ก็คือ D จะเป็น A flat C F sharp D นะครับ มาถึงคอร์ดแบบสุดท้ายนะครับ คอร์ดแบบเยอรมันนะครับ เหมือนเดิมครับ แบ่งไว้เป็นทาง major กับ minor เหมือนกันนะครับ ก็คือคอร์ด C ไปหา F ได้ F A C เพิ่มหนึ่งลดสามครับ ก็เป็น F sharp A flat C พลิกกลับหนึ่งครั้งเป็น A flat C F sharp นะครับ เยอรมันนะครับ เพิ่มแฟลตสามเข้าไปนะครับ ในคีย์ปกตินะครับ ตัวที่สามในคีย์ C จะเป็นตัว E ใช่ไหมครับ ก็เราต้องการแฟลตสามก็ต้องเอาตัว E มาลดนะครับ ก็เป็น E flat นะครับ ก็มาใส่ก็จะได้เป็น A flat C F sharp แล้วก็ E flat นะครับ ในทาง minor นะครับ ก็ C minor ไปหาคอร์ดที่สี่ก็คือ F minor นะครับ ได้ F A flat C นะครับ เพิ่มตัวที่หนึ่งเข้าไปอย่างเดียวนะครับ ก็เป็น F sharp F flat C นะครับ พลิกกลับหนึ่งครั้ง จะได้ A flat C F sharp นะครับ เพิ่มตัวที่สามในคีย์เข้าไปนะครับ สามปกตินะครับ ก็เป็นตัว E flat อยู่แล้วนะครับ ก็เป็น A flat C F sharp E flat นะครับ ต่อไปนะครับ จะมาพูดถึงหลักการใส่ใน four part นะครับ Augmented Six ก็เป็นคอร์ดที่ส่งเข้าห้าใช่ไหมครับ จะยกตัวอย่างในคีย์ C นะครับ เมื่อเราได้คอร์ดอิตาลีหกมาแล้วนะครับ ก็คือ A flat C F sharp C นะครับ เข้าคอร์ดที่ห้าก็คือคอร์ด จี เซเว่น นะครับ หลักการคือตัว A flat กับ F sharp นะครับ ต้องอยู่บนเสียงเดียวกับ root ก็คือ G นะครับ นี่ครับ ยกตัวอย่างในการใส่นะครับ อันนี้ สี่ เราไปอิตาลีนะครับ ไปห้านะครับ ก็คือ A flat ตัวนี้นะครับ ก็ต้องไปหาตัว G ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัว F sharp ตัวนี้นะครับ ก็ต้องไปหา G เช่นเดียวกันนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ วิธีการหาคอร์ด Augmented Six นะครับ อาจจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ สุดท้ายนี้ผมมีตัวอย่างเพลงให้รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ